เกิดอะไรขึ้นกับข้าราชการไทยที่มีข่าวทุจริตกันแบบรายวัน หรือว่าภาพนี้เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ไม่ได้รับการเปิดเผย วันนี้เรียมจะพาคุณผู้ชมไปสอบถามความคิดเห็นของประชาชนค่ะว่าข้าราชการในอดีตและปัจจุบันแตกต่างกันหรือไม่ไปกันเลยค่ะ
คิดว่าเมื่อก่อนรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าน่าเชื่อถือเชื่อมั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในสมัยนี้รู้สึกว่ามีบทบาทมีข่าวหรือมีอะไรกระแสบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าในสมัยนี้มันดูลดลงไปจากเมื่อก่อนเยอะอะค่ะ
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
ในสมัยนี้สมัยก่อนค่ะ
สมัยนี้
สมัยนี้สัก 5แล้วกันค่ะ <laughs> 5 เต็ม
แล้ว
5เอ้ยห้าห้า
5 เต็ม 10
ห้าห้าเต็ม 100
ช็อต feel มากค่ะคุณผู้ชม <laughs> แล้วเราคิดว่าข้าราชการอาชีพไหนที่แบบจะเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้
ก็ถ้าโอ้โหตอบยากเลย <laughs> ถ้าเมื่อก่อนเราก็คงอาจจะคิดว่าเป็นตำรวจทหารหรือแบบอะไรอย่างนี้ที่มันแบบมีการมีเมื่อก่อนที่แบบมีรบมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสมัยนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีอาชีพไหนที่เราแบบรู้สึกแบบนั้นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อันนี้ล่ะ
ก็หนูรู้สึกเฉยๆกับข้าราชการเหมือนกันค่ะ ก็แค่รู้สึกว่า เขาก็เหมือน พนักงานทั่วไปอะค่ะแล้วก็ที่ได้แบบ ดูแลสวัสดิการดูแลดีกว่าเอกชนน่าจะแค่นั้น ใช่ส่วนค่ะ
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
สอง ค่ะ2 เต็ม 10
เพราะว่า
ก็อย่างตามข่าวอ่ะพี่มันแบบ ข้าราชการดีๆหนูแทบว่าแบบน้อยมากแล้วอ่ะ
ภาพในความคิดของเราข้าราชการไทยกับอดีตกับปัจจุบันเป็นแบบไหนยังไงบ้างคะ
แย่มาก ช่วงนี้ไม่น่าเชื่อถือเลย เอา ถ้าไม่รู้หนังสือนี่เสร็จเลย ก็อดีตก็ทำงานดีนะ ไม่เหมือนสมัยนี้ เช้าชามเย็นชาม สมัยนี้ สมัย
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
เอาแค่6พอ
และเราคิดว่าข้าราชการอาชีพไหนที่สามารถเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้
ครู
เพราะว่าอะไรคะ
ลูกหลานได้เรียนหนังสือ มีความรู้แน่นอนกว่า
ระบบน่าจะยังเหมือนเดิมแต่ว่าคือสมัยนี้ที่แบบมีข่าวออกมาเยอะๆเพราะว่าแบบโซเชียลมันเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมันมีการแบบว่าออกมาพูดมากขึ้นก็เลยมีข่าวว่าแต่รู้สึกว่าระบบก็คือยังมีการ ทุจริตอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ข้าราชการต้องปรับเปลี่ยนไปได้ไง ตอนนี้กฎระเบียบมันเหมือนเป็น สิ่งที่คุมขังพฤติกรรมของข้าราชการไว้ ไม่สามารถที่จะออกนอกลู่นอกทางได้ เพราะนั้นการบริการประชาชนน่ะ มันก็ยังเหมือนเดิม นอกจากว่า หัวหน้าสั่งไปก็ทำไป พอหัวหน้าย้าย คนใหม่มาถ้านโยบายถ้าความคิดเหมือนเดิม ระเบียบเหมือนเดิมมันก็ปฏิบัติเหมือนเดิมไง
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
ข้าราชการ ยุคไหน
เอายกตัวอย่างเอาตำรวจก็ได้ค่ะยุคนี้ยุคปัจจุบัน
ค่าตำรวจก็ประมาณ5-6 คะแนน ผ่านนิดๆน่ะมันเฉียดฉิวเลย
แล้วคุณลุงคิดว่าข้าราชการอะไรที่เป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้คะ
กระทรวงสาธารณสุขนี่โอเคเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย เราก็เชื่อหมอเชื่อโรงพยาบาลมีศักยภาพจริง
สมัยเก่านั้นก็ ทำงานด้วยอะไรอะ แรงอยากได้เป็นข้าราชการแล้วทำให้เต็มที่แต่สมัยนี้ไม่ใช่แล้ว เช้าชามเย็นชาม คือไม่กระเตื้องอะไรเลยคือไม่แบบ งานไม่เร่งก็ไม่ทำก็ปล่อยสุมไว้จนแบบ เยอะๆแล้วก็พอมาแก้ปัญหาก็ไม่ได้แล้ว
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
สัก4ก็พอครับ
และเราคิดว่าข้าราชการหน่วยงานไหนที่เป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้คะ
ทหารครับ
เพราะว่าอะไรคะ
ทหารนี่น้ำท่วมทุกอย่างน้ำท่วม ไฟไหม้อะไรคือทหารช่วยได้หมด คือช่วยด้วยใจ และอยากช่วยด้วย หน่วยงานอื่นก็ดูแล้ว มองไม่เห็นยิ่งตำรวจยิ่งไม่นะทหารนะโอเคทหารทุกทั่วประเทศมีใครว่ารักทหารชอบทหารหมด
เท่าที่เรียมประเมินนะคะคะแนนจะอยู่ที่ประมาณ 4-5 ถ้าเป็นผลสอบก็คงจะไม่ผ่านหลังจากนี้คงจะเป็นโจทย์ใหญ่ของข้าราชการไทยค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ